อยากเล่นอะไรคะ
ป๊าป๊าเข้ามา
ฮะอุ้ยตรงนี้มีบ่อบอลด้วยนะเอาไหมเล่นไหม มีที่ร้าน The Duck นะครับ The Duck คาเฟ่เด็ก ใหญ่มาก ยังไม่ได้ทานอาหารเลย โอ้โห จริงๆเขาเอาอาหารเข้ามาทานข้างในได้ด้วยนะ ตรงนี้เป็นสไลเดอร์ข้างบนนะครับ
ป๊าป๊าเข้ามา
อ่ะขึ้นก็ได้ขึ้นก็ได้ มีสไลเดอร์ด้วยแนวมีบ้านด้วยตรงนี้มีบ้านด้วยแล้วตรงนี้เป็นอะไรบันไดเหรอ มีชุดด้วย
ไหน
ชุดกัปตันอะ ไปสไลเดอร์ไปสไลเดอร์เลย โอ้กระเด็นเลย นี่อะไรอ่ะเด็ก เข้าลงไปเลยเข้าไปเลย มีห้องสมุดด้วย เอาโหเปิดแรงมาก แล้วปีนเข้ามาในบ้านบ้านกระจกไหมปีนเข้ามาในบ้านกระจกไหม เนี่ย เหมือนเขียวๆที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยอ่ะ นี่อะไรมีบ่อบอลยักษ์ด้วย นี่เป็นสไลเดอร์ยักษ์ โอ้ตอนนี้มีโอ้ยมีที่เล่นเด็กด้วยอ่ะ โอ้โหหนูจะหนูกล้าสไลด์เหรอสูงขนาดนั้นนะกล้าเหรอ สไลด์ลงมาเลยชาแนล เอานี่สไลเดอร์อยู่นี่ไปไหนแล้วล่ะ สไลด์ลงมาเลย ทำไมช้าจังเลยทำไมช้าจังเมื่อกี้แรงๆอยู่เลย <laughs> ตรงนี้มีอะไรทางลงเหรอ ขึ้นสไลเดอร์ไปสไลเดอร์ข้างบนไปเร็วเร็วเร็วสไลเดอร์เร็ว ตรงนี้เป็นอะไรหน้าต่าง พวกข้างนอกก็มีสไลเดอร์ อะไรคะ เราจะสไลเดอร์สองต่อเลยนะมาเลยไป ปี วิ่งต่อต่อเลยต่อเลยต่อเลย ต่อเลย ไป โอ้โห ไปเร็วมีของเล่นเต็มเลยข้างใต้เนี่ย เราสามารถปีนขึ้นไปได้ด้วยนะตรงเนี้ยปีนได้ด้วยนะ โอ้ย ทำอาหารอ่ะเต็มเลยอ่ะ
ป๊าป๊าอยากอยากเล่นไหม
อะไรเป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไรดีใจเหรอ ฮะ มีรถเด็กด้วยอ่ะมีสไลเดอร์ยักษ์ด้วยฉันเอาไปสไลเดอร์ยักษ์ไหม อุ้ยมีถ้ำด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยผ่านด่านเหรอผ่านด่านเหรอข้าม ว้ายว้ายทำอะไรทำอะไรติดขาเหรอติดขาเหรอ แล้วปีนขึ้นไปแล้วสไลเดอร์ปีนขึ้นไปแล้วสไลเดอร์ไป
นี่นี่
หูใช้เชือกเลยเหรอหนูใช้เชือกดึงขึ้นไปเหรอ โอ้โหดูท่า professional มากเลย ท่าหนู professional มากเลย โอ้โห ปีนขึ้นไปเลย โอ้โหน่าสนุกมากเลยที่เนี่ย ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ เอาไปไหนอ่ะแนวสไลเดอร์อยู่นี่แนว ว้าวโอ้โหแรงมากเลยแรงมากเลย มันใช่ทางไปไหมล่ะชาแนลฮะหนูไปปีนเนี่ยฮะ ฮะไปไหนอีก จะไปไหนอีก ก็น่าจะหมดแล้วนะเท่านี้แหละ โอ้ยเขามีเขามีคลาสสอนทำอาหารด้วยเห็นไหมเนี่ยให้เด็กสอนทำอาหารอ่ะ เนี่ยสอนทำอาหารเด็กอ่ะเฮ้ย ให้ชาแนลเรียนดีไหมเนี่ย ชาแนลเรียนเล่นเรียนทำอาหารไหม โอ้ยมีของเล่นให้ด้วยเป็นดนตรี โอเคครับเนี่ยเดี๋ยวให้เรียนทำอาหารต่อดีกว่าเนี่ยเขาให้เด็กเรียนทำอาหาร จบแล้วนะครับครับครับเดี๋ยวเล่นด้วย